สวัสดีค่ะพวกเธอสนใจไหมคะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ยมีมีเท่าไหร่ล่ะคะพี่มีให้หนูเท่าไหร่ล่ะคะ
หน้าตา
ทำไมคะ
ห้าบาทพอแล้วเนาะ
ไม่ได้ค่ะสองหนูว่าปกติเสียให้หนูคืนละเจ็ดพันนะคะพวกเธอ
โอ้เจ็ดพันเลยเหรอครับ
เจ็ดพันค่ะต่อคืนค่ะ
คือกูเลยอยากเห็นหน้าจริงเลยนะครับใครมาจ้างอีนี่คืนละเจ็ดพัน
จังเลยได้ทุกท่วงท่าเลยนะคะ
ไอ้ทุกท่านครับโอเคขึ้นขึ้นขึ้นรถเลย
ได้เลยค่ะ อุ้ยดีจังเลยค่ะคุณพวกเธอจะขายได้ละค่ะ
<laughs>
อายเดี๋ยวที่คะอย่าเพิ่งออกรถสิคะแหมใจเย็นๆสิเดี๋ยวหนูก็กระเด็นออกจากรถหรอก
คือมันเวลาก็จะกินตับกันนี่มันต้องกินแบบสถานที่ที่มันเรียกว่ามีวิวดีๆนะครับ
ที่มีวิวดีๆ
กินแบบ ใช่มีวิวดีๆ
อ๋อโอ้ได้ค่ะ ขับได้เก่งมากโอ้ยไปชนคนเขาอีก
น้องสาว
ค่ะ
เดี๋ยวแวะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
แวะแวะอะไรคะ
<laughs> เฮ้ยจะไปซื้อสิ่งนั้นน่ะ
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
รู้จักไหมถุงน่ะถุง อ่าเอาเป็นถุงก๊อบแก๊บหรือลูกโป่ง
เอาแล้วแต่ของของของพี่ต้องใช้อะไรล่ะคะลูกโป่งหรือเปล่าคะ
อ่ะ ลูกโป่ง <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าดูถูก
ตายแล้วค่ะพวกเธอ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTA V Online นะครับนะก็สำหรับในวันนี้ ผมไม่ได้อยู่ตรงห้องคนเดียวนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับที่ผมจ้างมา จ้างมาเพื่อสร้างความสนุกสนานนะอยู่ไหนวะ
แป๊บหนึ่งสิคะไปอาบน้ำมาค่ะเสียเสียเจมส์ค่ะ ใจเย็นสิครับพวกเธอ
ว้า อันนี้อันนี้เป็นเด็กผมเองนะครับนะเด็กเป็นแบบที่แบบผมไปเก็บมาจากแถวแถวแถวไหนฮะ
แถวไหนก็ปากซอยเนี่ยแหละค่ะ
ปากซอย
ดิฉันกำลังขายไก่ย่างอยู่อะค่ะ
อยู่เป็นการตีไก่อย่างหนึ่งใช่ไหมครับโอ
ใช่ค่ะ
้
แม่เสียนะทำไมไม่สุภาพกับหนูเลยนะ อืมหนูออกจะสวย
หน้าตาแบบนี้ต้องสุภาพด้วยนะครับถามจริง
นี่นี่ไม่สวยหรอนี่สวยที่สุดในเกม จี ที เอ แล้วนะไม่มีใครสวยเท่านี้แล้วนะ
นะครับ เอาตรงๆนะจากใจเลยคือ เวลาผมผมมีอะไรกับคุณเนี่ยผมต้องเอานิตยสารมาโปะหน้าคุณไว้
ค่ะ อุ๊ย
<laughs> ต้องมองแต่นมเลยประมาณนี้
ทำไมปากร้าย ปากร้ายเกินไปนั้นมั้งคะ
ปากร้ายเกินไปละมั้งคะ
ใครๆเขาเห็นฉันใครๆเห็นฉันเขาก็เกิดอารมณ์ทั้งนั้นแหละค่ะเสีย
อารมณ์อะไรครับ
อารมณ์ทางเพศสิคะจะเป็นอารมณ์อะไรคะ
นึก นึกว่าอารมณ์อยากจะโยนลงตึกอะไรอย่างนี้
ไปดูคลิปเก่าๆนะคะดิฉันที่โดนผู้ชายลุมทับรังแกไม่มีใครเห็นความสวยของดิฉันสักคนเลยนะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับคนนี้ชื่อเจชาคริสนะครับจะมาเป็นคู่ขาของผมในวันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะเป็น
คู่ขา
คุณนะเป็นลูกค้าดิฉันค่ะดิฉันคุณซื้อดิฉันมานะคะคุณเสี่ยค่ะต้องดูแลหนูนะคะวันนี้
อ๋อ อันนี้อันนี้คือเจ๊เจ๊ทำทำหน้ายังไงครับคือตั้งตัวละครเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊ก็ดึงไปมั่วๆแล้วค่ะมันก็กลายออกมาเป็นอย่างนี้ยละค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ยัน นี่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยแม่งโคตรเสียชาติเกิดแต่จริงๆ
ผู้หญิงจริงๆเนี่ยเป็นผู้หญิงจริงๆดูไม่ออกเลยครับ
กูเกิดมาหน้าตาอย่างนี้นี่แบบโอ้โหสมควรที่จะต้องต้องคิดใหม่นะครับเจ๊อยากไปไหนบ้างวันนี้เดี๋ยวผมพาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเปเด็กใช่ไหมเปเด็ก
ค่ะ ใช่แล้วอยากไปที่หรูๆโรแมนติกโรแมนติกล่ะไปนั่งมอไซค์เล่นกันมา
มอไซค์นี่หรูเลย
อ๋อก็คือแบบฉันเป็นสายสายสกอยอ่ะ
โอ้สายสกอย
ใช่ค่ะ
ได้เดี๋ยวผมพาไป นั่งรถแล้วกันนะ
โอเคค่ะตามไปเลยค่ะ
ตามมาตามมา อืมรถหรูสแมนแตน
อุ้ยตายแล้วโลกรถเธอนี่เยอะจังเลยรวยจังเลยนะคะดิฉันต้องจับคุณให้ได้แล้วนะคะเนี่ย
ต้องจับเลยครับ
เออรวยขนาดเนี้ย
จับนี่หมายถึงจับอะไรฮะ
จับจับอืมจับนั่นแหละที่จับปะล่ะ
จับ จับ อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อที่มันเป็นลำๆเลยใช่ไหมเอาเป็นรถคันนี้เลยกันนะครับนี่คันนี้นี่
โอ้ยคันนี้สีสีสีหวานแหววเหมาะกับพาสาวไปเที่ยวค่ะ
ใช่
นี่เสียฉีดอะไรในรถปะคะกลิ่นหอมหอม
จิตอะไรครับ
กลิ่นหอมมากเลยในรถน่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งแอบตดไปครับ
อ่ะจริงเหรอ แกกินอะไรเข้าไปในสดเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เชียร์
แต่อันนี้นี่คือเรียกว่าอะไรฮะเพื่อเพื่อเงินนี่คือหอบในทุกอย่างเลยใช่ไหม
ห้าสิบค่ะจ่ายมาค่ะห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
อุ้ยตายแล้วไปชนคน
วันนี้ผมจะพาเจ๊ไป ไปไปสนามบินแล้วกันนะครับ
ไปสนามบินเหรอคะได้เลยค่ะอุ้ยจะพาฉันไปเที่ยวต่างประเทศเหรอดีใจจังเลยนะ
อ่าใช่ ไม่จริงๆจะพาไปปล่อย
เป็นคนนะคะไม่ใช่แมลงนะคะไม่ใช่สิงสาราสัตว์นะคะเอาไปปล่อยที่
คนไม่ใช่แมลง <laughs> ผมต้องพาเจ๊ไปส่งออกนะ
ค่ะ
เจ๊ได้เป็นสินค้าส่งออกระดับชั้นยอด
โอ้ยขอบคุณที่ชมนะคะ
ทำไมมันพุ่งไวแรงกันเลย
โอ้ พุ่งแรงเหมือนเหมือนตัวเองเมื่อคืนนี้เลยนะ
อะไรนะครับ อะไรแรงๆ
บอกว่าพุ่งแรงเหมือนเธอเมื่อคืนที่แบบว่าไอ้นี่ไงกินเหล้าแล้วแบบว่า
อ๋อ
ชนเทพุ่งแรงอะไรเงี้ยเปิดขวดเหล้าแล้วมันพุ่งแรงขวดขวดแชมเปญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
อืม
นึกว่าอะไรแรงๆนี่ผมนี่คิดไปไกลเลย
ไม่ใช่คนทะลึ่งขนาดนั้นนะคะ
มาเดี๋ยวผมจะพาเจ๊ไปสำรวจโลกกันนะครับ
อ่า ได้เลยค่ะ
สายการบินกะหรี่แอร์ไลน์นะฮะ
ดิฉันนะขึ้นชื่อขึ้นชื่อที่สุดในลอสซานโตสแล้วนะรู้เปล่า
ชื่ออะไรครับ
ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นกะหรี่ค่ะได้หมดทุกคนในลอสซานโตสแล้วค่ะขัดดีๆนะคะ
ผมเวลาผมขับเครื่องบินเนี่ยผมชอบเล่นท่าเสียวนะครับ
โอ้ยฉันกลัวความสูงนะคะอย่าทำอย่างนั้นสิคะไม่เอานะคะพวกเธอ
ไม่เอานะครับพวกเธอ
นี่อย่าทิ่มลงอย่างนั้นสิคะเดี๋ยวค่ะ
ไอ้ผมจะมาพามาเล่น นี่นี่นี่เขาเรียกว่า
สวนสนุกเหรอคะไม่ดีมั้งคะอุ๊ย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 ใจใจหายหมดเลย
นี่ เป็นกระเทยที่ทำไมต้องเน้นเป้าเลยผมไม่เข้าใจครับเล็กๆบ้างไม่ได้เลยครับ
ไม่เอาอ่ะ แต่ดิฉันเน้นหน้านะคะโดยส่วนตัวน่ะ
เน้นหน้านะครับ
ทำไมภาพค้าง
เน้นหน้านี่คือยังไงครับเอาเอาหน้าไปถูเขาใช่ไหม
อ่ะ
เอาทำไมเจ๊เจ๊หลุด
อ่ะฉันหลุดเหรอคะ
โอเคกลับมาแล้วเจ๊เป็นอะไรหลุดครับตอบ
ก็ของเจมันเล็กนิดเดียวมันก็เลยหลุดนะคะดูสิคะ <laughs> นี่หักเครื่องลงอย่างนั้นสิโกรธเหรอขึ้นก่อน
ผมไม่เล็กนะครับ
ช่างแอร์เหรอคะช่างแอร์เหรอคะผมไม่เล็กนะคะฝรั่ง
<laughs> ผมไม่เล็กนะครับ
เกิดทันดูกันด้วยเหรอคะมันนานมากแล้วนะคะน่า
เรื่องขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะจริงๆ
อ๋อเหรอคะผมโกรธขนาดนั้นเลยเหรอเราล้อเล่นน่ะ
ใช่ ใช่ รอเล่นนะเห็นน้ำเสียงจริงจังมากเลย
อืม <laughs>
อุ้ย
ว่าอีนี่มันแย่งลูกค้าฉันแน่เลยอีเนี่ยมายืนขายน่ะ
อ้าว แย่งลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะยอมไม่ได้นะคะ
น้องสาวไปแทนพี่ไปแทนอีนี่ไหมจ๊ะ
อะไรคะนี่จะยืนคู่กันให้ดูใครสวยกว่ากันเลือกเลย
น้องสาว นี่ยังต้องมาถามเลยครับว่าใครสวยกว่ากัน
ก็หนูสวยกว่าตั้งเยอะน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสาวจ๊ะ ไปกับพี่ไปจ๊ะ <laughs> มีเลือกราคาร้อยเหรียญได้ก็ สามพัน บาทนะครับเอาเป็นเลเวลแรกไปก่อนอืมหญิงแท้ดีกว่าหญิงเทียม
นี่ทำอะไรกันน่ะลงมาเดี๋ยวนี้นะคนนี้ยังไม่จ่ายตังค์ฉันเลยลงมาลงมานี่ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหม
เอาดิ เฮ้ย แล้วไปทำร้ายเขาทำไมครับ
นี่แน่ มันแย่งผู้ชายของฉันฉันก็ไม่ยอมสิคะ
โอ้มันแย่งผู้ชาย เจ๊ต้องการอะไรครับ
ใช่ค่ะ ต้องการเงินค่ะจ่ายมาเลยค่ะเมื่อคืนเปย์ไปทั้งวันก็ไม่จ่ายเลย
เจ๊
ค่ะ
เจ๊เห็นป้ายได้ไหมครับ
ป้ายอะไรคะ
ป้ายป้ายป้ายหนังเนี่ยครับ
เห็นค่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊ลองซูมไปตรงโลโก้หนังครับเจ๊จะเห็น
ซูมไปตรงโลโก้หนังเหรอคะ อุ้ยตายแล้วทำไมลามกอย่างนี้ล่ะคะรับไม่ได้จริงๆค่ะ
เจ๊จะเห็น แม่
อ่ะอ่ะตำรวจมาเหรอคะฉันไม่รู้ว่าตำรวจมานะคะเนี่ย
สัญลักษณ์มันคุ้นๆอ้าว
ตำรวจมาค่ะเมื่อกี้ฉันไปตีกะหรี่ของเธอตายนะคะ
ลบไปลดลดดาวเมื่อลดดาว
เดี๋ยวลบดาวแป๊บนึงนะคะ
มันมีวิธีลดดาวไวกว่านั้นไหมเจ๊
มีแต่เลตเตอร์อ่ะ
เนี่ย วิธีเนี่ย
ยังไงคะอ้า เตี่ยขา
ว่าไงจ๊ะ
วันนี้เดี๋ยวหนูมีที่แนะนำจะพาเตี่ยไปค่ะมันเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าหนูชอบแบบไปส่องอาหารสายตานะคะดีมากค่ะ
อาหารสายตา
ใช่ค่ะหนูไปประจำถ้าใครดูคลิปช่องหนูจะเห็นว่าหนูชอบไปส่องดูค่ะ
ดูอะไรครับ
พุดฝูของชาวเมืองค่ะ
ดู ดูลำใช่ไหมดูลำ
ใช่ค่ะที่นี่ดีมากเลยค่ะเสี่ยต้องขับรถไปดูนะคะไปดูเป็นเพื่อนหนูหน่อยค่ะ
อ๋อแล้วมันจะโดนแบน่ไหมเนี่ยคลิปผมเนี่ย
ใช ไม่โดนหรอกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสีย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 ค่ะชะลอรถชะลอรถถอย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 ค่ะ
ได้
เห็นไหมคะตรงนี้เป็นบาร์เกย์ค่ะ
ตรงนี้บาเกย์นะครับ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะดูปงดูป้าย
ทำไมถึงรู้ครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยจริงว่ะ
เห็นไหมคะ ก็เราบอกแล้วว่าตรงนี้เป็นบาร์เกย์
โอ้ โ
นี่นี่เสียเห็นแค่ตรงนี้ไม่พอนี่ตามหนูมาเลยค่ะตามหนูมาค่ะตรงนี้มีดงเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ตรงไหนคะ โอ้ โอ้ดูดูดูป้ายดูป้ายนี่นี่ป้าย
ใช่ค่ะ
<laughs>
ติดตามมาเลยค่ะนี่ตรงนี้ค่ะเต็มเลยค่ะ
ตรงไหนครับ
นี่ค่ะตรงข้างนี่ค่ะ
อ๋อ
ยืนกันเต็มเลยค่ะพวกเธอ
โอ้ โอ้นี่ตั้งแต่เล่นมานี่เพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย
ขอต้อนรับเลยนะคะชุมชนของดิฉันเองค่ะ
อ๋อ ก็ว่า คือเชี่ยวชาญเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอคนดำๆนี่ก็เป็นอย่างเขาด้วยใช่ไหม
เป็นค่ะลักษณะการแต่งตัวอย่างเงี้ยน่าจะเป็นลับด้วยแหละ
เป็นลับเลย
ลักษณะการแต่งตัวแล้วน่ะ
เป็นเจมส์บอนด์เลยใช่ไหมศูนย์ศูนย์เจ็ดเลย
เออ ส่วนอีพวกที่แต่งหญิงน่ะอีพวกที่แต่งหญิงอะเป็นลุคค่ะดูแล้วรู้เลยค่ะ
สายลับ แล้วทำไมมันถึงแต่งหญิงถึงลุกครับ
โอ๊ยมันหาเรื่องหนูนะ มันผลักหนู
เฮ้ยเพศเดียวกันเอามันเอาเว้ย สงสัยมันแย่งลูกค้าแบบเอาเอาเอา
โอ๊ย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 มันลุมตบหนูอ่าแล้วแล้วเจ๊มามาตบฉันทำไมล่ะคะ
เอาเอาโทษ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 
ไปดีกว่าค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว กระเทยโดนฆ่าแล้วนะคะคุณพวกเธอ
ก็สงสัยมานานนะว่าไอ้สัญลักษณ์โลโก้ผับเนี่ยมันมันคืออะไรเนี่ยมันหมายความว่ายังไง
อะไร
<laughs> วันนี้
มันคืออะไรหรอ
Happy Hour ชั่วโมงแห่งความสุขเจ๊ดูครับ
ก็คงแบบ
ดูสัญลักษณ์
ไหน
มันคล้ายๆกับอะไรอืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว รู้แล้วพอพอดูออกค่ะแต่ดิฉันไม่กล้าพูดออกคลิปนะคะเดี๋ยวจะแรงไปมากกว่านี้นะคะเด็กๆเยาวชนดูกันเยอะค่ะพวกเธอ
อ๋อ
ไป
มาเจ๊ครับ
หา
รบกวน ฝากยืมรถไอ้หมอนี่หน่อยครับผมขี้เกียจคุยครับ
ไอคนนี้ใช่ไหม
ใช่
คุณขาก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อก
ลงมาเลยค่ะ
เมื่อกี้เขาเรียกว่าก๊อกเลยครับ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะขอยืมรถหน่อยได้ไหมคะ
เอาลุงลุงไม่ยอมเอาลุง
เอาเอาลุงไม่ยอมลุงไม่ยอม
เอาเอาลุงสู้ลุงสู้
ลุงค่ะ ลงนี่แน่นี่แน่ลุงจะหาเรื่องอยู่แล้วครับพวกเธอเอ้ยอุ๊ยตายแล้วลุงหลบเก่งนะคะนี่ค่ะมันอ้าว บอกแล้วนะคะเกมนี้ไม่มีจุดยืนของกระเทยค่ะ
เอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมโทรเรียกเพื่อนมาส่งรถให้
โอเค
นะ เอาเป็นอ่า รถอะไรดี
รถอะไรก็ได้ที่นั่งแล้วดิฉันรู้สึกสวยขึ้นนะคะ
ได้เลยครับ มันจะมายังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะวาร์ปมาเลยค่ะ
อ๋อ
ใกล้ตัวเราที่สุด
เฮ้ยนี่ไง
ไหนคะ
รถสปอร์ต
อุ๊ยตายตาย
รถสปอร์ต
รู้สึกเหมาะกับหนูมากเลยค่ะคันนี้ ดีเหมือนกันนะคะนั่งรถไปดูอะไรนะคะ
ดูยวง
ดูยวงกันนะคะ
ไปดูยวง
นั่งรถไปดูยวงกันบนภูเขาอะไรคะ
เฮ้ย แล้วนี่ นี่มันรถใครเนี่ยรถเจ๊เหรอ
รถดิฉันเองค่ะรถหุ้มเกราะค่ะ
โอ้
นี่ไม่อยากจะเมานะคะกว่าจะได้มานะคะอุ้ยหลอกผู้ชายให้ซื้อ จี ที เอ แล้วฉันก็พาไปปล้นแบงค์มาค่ะ
อ๋อ
อืม
ต้องหลอกผู้ชายให้ซื้อเลยนะครับ
เฮ้ยฉันจะบอกว่าฉันฟินมากเลยนะอุ้ยไม่ฉันจะเล่าออกอากาศดีไหมฉันรู้สึกอายเหมือนกันแต่ก็อยากเล่านะคือแบบ
เราเล่าเลย
ผู้ชายที่แอบชอบไงแล้วเราเราก็ชวนเขามาเล่น จี ที เอ ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเราก็พาเขาไปปล้นแบงก์อ่ะแล้วมันฟินมากเลยนะแบบเราพาเขาแบบ รอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าใคร
รอดรอดไอ้ที่รอดนี่คือรอดอะไรครับ
รอดชีวิตแบบรอดชีวิตออกมาคือไม่ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบรู้สึกว่าเราสตรองอะค่ะ
อ๋อรอดชีวิตโอเค อ๋อนึกว่ารอดอย่างอื่นอะไรอย่างนี้เนี่ย
รอดอะไรคะ
รอด รอดท้องช้างรอดงวงอะไรอย่างเงี้ย
บ้าเหรอไม่ใช่นะ
<laughs>
แต่สุดท้ายก็ผู้ชายก็ไปที่อื่นแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วฉันนกค่ะอารมณ์เสีย
ชั้นนกนี่คืออะไรครับ
นกนี่คือแบบว่าไม่ได้อะเป็นภาษากระเทยประมาณว่าแบบนกอะ
อ๋อนี่เป็นศัพท์ในเขาเรียกว่าศัพท์วงการใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะนกค่ะเอออย่างเช่นแบบสมมติว่าเราแบบไปเที่ยวผับกำลังเต้นมันๆอย่างเงี้ยแล้วแบบจิกผู้ชายแต่ผู้ชายแบบไม่เอาเขาเรียกว่านกอะไรอย่างเงี้ยอีเนี่ยนกอืม
โอ้โห อ๋อนก แบบหงุดหงิดใช่ไหมเสียใจ
ใช่คือบินไปเลยไปไกลๆเป็นนกอะไรเงี้ยอด
ครับ
อดแดกค่ะบินไปเลยบินกลับบ้านเดียวๆทางมันชันเหมือนกันนะคะเนี่ย
อดแดก ใช่
จริงๆแบบเปิดค่ายแบบแคสเกมบังหน้านะคะจริงๆแบบลึกๆแล้วแบบมีนัยยะแฝงนะคะพวกเธอ
อ๋อ มีนัยยะแฝงนี่ไงเรามาถึงแล้ว
พูดเล่นเราเป็นคนดีอุ้ยถึงแล้วเหรอคะตื่นเต้นจะเลยจะได้เห็นยวงแล้วนะคะ
ใช่ ยวงเดี๋ยวนะเราต้องไป อ่าข้างบนบนก่อน รถนี่แม่งก็
ต้องระวังนะคะคนพวกนี้ไม่เป็นมิตรเลยนะ อ้าวแล้วหนูล่ะคะ
<laughs> ไอ้เหี้ยลวกอย่างนี้เลย
สมน้ำ สมน้ำหน้า
ต้องขึ้นไปไกลกว่านี้หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลตกข่าวอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไหลไหลไหล อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไหลไม่หยุดนะอ๋อ ค่ะ
อ๋ออ๋อ เอา
<laughs> ทางมันชันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องอดทนหน่อยนะคะ
โอ้
ไม่ได้ค่ะเพื่อยวงเราต้องขึ้นไปดูให้ได้ค่ะ
เฮ้ย ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่ไง มันกำลัง ทำไมมันต้องเป็นป้อมปืนที่แบบ เป็นการโชว์กันแบบ
เหมือนกับว่าเขาแบบนี่เขาป้องกันตัวโอ๊ยโอ๊ยตกข่าวตกข่าวตกข่าวโอ๊ยโอ๊ยไหลไหลไหลตายไหมคะตายไหมคะเออ
อ๋อ เอา นี่ต้องขึ้นมาอย่างนี้ ได้แล้วผมขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสามารถซูมลงมาดูจากตรงนี้ได้
อ๋อซูมได้ใช่ไหม
<laughs> โอ้ยเป็นตอนเลย
เห็นเห็นแล้วใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่เป็นตอนเลยครับ
อืมเวลาว่างๆแบบดิฉันก็แบบชอบพาเพื่อนกระเทยมาส่องดูกันที่เนี่ยนะคะ
โอ้
ชีวิตจริงหาไม่ได้ไงคะเลยมาระบายกับเกมแทนค่ะ
โอ้เดี๋ยวอีกแล้ว ไอ้เหี้ย
<laughs> ตายเลยเหรอคะ
ผมว่าเราเราบุกเข้าไปดีไหมครับ
ก็ได้นะคะ
ไปไอคนไอคนตรงนั้นนี่เดี๋ยวเราจะทักทายเขาด้วยความคำว่า hello
อ่าอ่าตุ้มตายเลยไหม โอ้ตายทั้งป้อมเลยค่ะนี่อีนั่นโป๊อีนั่นโป๊เออยิงมันยิงมันอีที่โป๊โป๊ยิงมันเอ
มีโปรด้วยเหรอ
อยิงมันมีโป๊ด้วยมีโป๊ด้วยยิงมันให้หมดนี่ไง ตีพวกแก้ผ้าไปซูมดูได้
นี่ไง
เออเห็นเป็นยวงเลยค่ะ
โอ้โห แล้วอันนี้ไม่ใช่ใหญ่ๆนะ อันนี้เท่าหนอนดุ้นเลย
เนียนแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อแบ่งๆกันใช้
โอ้ยแค่นี้กระเทยก็ฟินแล้วค่ะพอดูได้นะคะ
โอ้ แล้วดูวิ่งกันวุ่นเลย <laughs> วิ่งกันโคตรวุ่นเลย
พวกมันสู้พวกนี้มันสู้เราอย่าไปยอมแพ้มันค่ะ
เจ๊ครับเจ๊ชาคิดครับ
เออ ค่ะ
เนี่ย
ดีงาม้ค่ะ
เฮ ย
ยิงมันได้เละค่ะเออยิงมันได้เละค่ะ
กูแถมให้
เผาเหรอคะ นี่นี่นี่ทำพิธีฌาปนกิจศพให้เสร็จสรรพเลยนะคะ
แม่งเอ้ย ใช่ตำรวจมาอีกแล้วครับ
อ่ะตำรวจมาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ไอ้นี่นี่มีเปลือยครึ่งตัวนะ
เออไอ้เดี๋ยวที่จะโยนมามาโดนฉัน
อ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษ เดี๋ยวมาเคลียร์ตำรวจกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ ค่าทิ้งให้หมดเลยใช่ไหมคะตำรวจตำรวจนะคะ
ได้ โหดเหี้ยมอำมหิตกันหน่อย
ได้เลยค่ะเห็นดิฉันเป็นอย่างนี้ดิฉันก็สตรองนะคะ
สตรองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันสตรองมากค่ะ
ไปขึ้นรถ
เราปลอมเป็นตำรวจกันไหมคะ
ปลอมยังไงครับ
จะขึ้นรถตำรวจไปเลยค่ะเอ้ยสะใจจริงๆต้องแบบนั้น
ไป เดี๋ยวจะพาไปขึ้นสวรรค์
ได้เลยค่ะ อ้าว
เราต้องหนีแบบตำรวจแบบในหนังฮอลลีวูดอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อค่ะ
ใช่แบบนี้
แต่ดูท่าทางแล้วมัน
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเกิดตรงนี้โอ้ยเจ๊
เกิดตรงถนน
กำลังสวยเลยอะตรงเนี้ย
จริงเหรอไหนไหนไหนขอไปดูหน่อย
ใช่ดูดูวิวดิ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้วอีป้าเนี่ยไปยืนทำอะไรครับ
ผู้ชายเหรอ อ๋อมนุษย์ป้าเหรอคะ
มนุษย์ป้า มนุษย์ป้ามาจับโปเกมอนเนี่ยผมดูดูโซนแล้ว
อื
ตรงนี้ต้องมีโปเกมอนพวกโปเกมอนน้ำอะไรอย่างงี้ป้า
ม ป้าคะจับโปเกมอนอยู่เหรอคะป้า
ป้าบอกว่าอะไรครับ
ป้าเขาคุยโทรศัพท์อยู่เธอ
เอาคุยโทรศัพท์
อืมเขาบอกว่าลูกเขาไปทำผู้หญิงท้อง
อ่าแล้วยังไงครับ
เนี่ยป้าถ้าเกิดลูกทำผู้หญิงท้องป้าก็ทำอย่างนี้เลยนี่เล
<laughs>
ยนี่เลย
คือป้าต้องรีบตายก่อนใช่ไหม <laughs> ก่อนที่จะมีภาระเพิ่ม
ใช่ค่ะก่อนที่จะมีภาระเพิ่มค่ะ
อ๋อ
เจ๊เจมส์ค่ะ
ครับ
หมอกหนาไหมคะ
หมอกหนาครับแล้วทำไมครับ
สวยไหมล่ะคะดูสิคะ
<laughs> สวยไหมล่ะคะเนี่ย บรรยากาศหมอกกับ <laughs> หมอกกับเจนี่คล้ายๆกับแถวๆเขาเรียกว่าอะไรฮะ หนังผีแล้วถ้าใครมาวะเนี่ย
ป้าเหมือนมีใครยิงฉันเลยนะเขา
โอเคโอ้ตำรวจมาครับ
มันเหมือนเขามาล่าปลาวาฬกันหรือเปล่าคะ
โอเคผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วกัน
<laughs>
<laughs> แล้วตกมาพร้อมกัน
ตายทั้งคู่ค่ะเขามาล่าปลาวาฬค่ะ โอ้ยมามีปิดท้ายด้วยนะ โอ้ย เลวมาก